บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างโรคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำพาพบส่องใส แม้นชีพลับดับล่วงไป บุญส่งให้สู่สุขาวดี ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระศรีวชิระเมธี พระครู ท่านพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม ขอถวายความเคารพ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปเจริญพรมาอย่างญาติโยมในวันนี้ <coughs> สำหรับวันนี้ รายนาม ท่านเจ้าภาพภัตตาหาร อบรม บาลีประโยคเก้าวันที่ <coughs> หก พฤศจิกายนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หม่อมราชวงศ์ช่อจิตบุญนาค อุทิศให้กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ หม่อมเจ้าชุมปชุมปกบุตร ชุมพล คุณหญิงสมจิต อินทรีย์ หม่อมเชียงคำชุมพล หม่อมปุกชุมพล คุณตาพิน คุณยายคำเบาะ คุณประภัยอินทรีย์ นางพันลำ นางน้อยบุญนาค และเจ้าภาพเสริมวันนี้ได้แก่ ครอบครัวคุณหมอธีระ คุณหมอจันทนาผู้เพ็ง ครูนา ส้มตำ คุณหมอ สุ มน เลี่ยงทอง นะ สำหรับวันนี้ <coughs> ท่านเจ้าภาพก็ได้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำภัตตาหารมาถวาย ทั้งเช้าและเพลพร้อมทั้งน้ำปานะ ก่อนที่จะได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป อาตมาภาพก็จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อเป็นเครื่อง เพิ่มพูนสติปัญญา สร้างศรัทธาองอาจให้แก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาทำบุญในวันนี้ ก่อนอื่น <coughs> สำหรับ วันนี้อาตมาภาพก็จะได้มากล่าว หัวข้อในการสัมโมทนียกถาก็คือเรื่องมรณานุสติ นะมรณานุสติเนี่ยหมายถึงว่าการ <coughs> ระลึกถึงความตายเนืองๆนะ ปรณะก็คือความตายอนุสติคือการระลึกถึง ระลึกถึงอย่างไรเราก็จะระลึกถึงตามพระบาลีก็จะบอกว่า มยาอวสังมริตพังเราทั้งหลายจะต้องตายเป็นแน่แท้นะเพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย ไม่ จำเพาะแต่มนุษย์ สัตว์โลกต่างๆอินพรหมเทวดา หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะล้วนแต่มีความตายเป็นเบื้องหน้าทั้งสิ้นฉะนั้นเราทั้งหลาย ก็ไม่ประมาทในการ ใช้ชีวิตนะ ระลึกถึงความตายวันละนิดอย่างเช่น ในธรรมบทท่านก็ได้กล่าวเรื่องของนาง ธิดานายช่างหูก ที่ได้พบพระพุทธเจ้าที่เมืองอาราวี ฟังธรรมเกี่ยวกับ การระลึกถึงความตายการเจริญมรณานุสตินะนางก็ได้เจริญมรณานุสติสามปี พระพุทธองค์ทรงเล็งพยานเห็นว่านางเนี่ย จะได้ทำกาลกิริยาก็เลยมาโปรดนางที่เมืองอาราวีแสดงธรรมแล้วก็ ท้ายที่สุดนางก็ได้ บรรลุเป็นพระโสดาบัน แต่เพราะ อุปเฉทกกรรมเข้ามาตัดรอน ทำให้นางเนี่ย ต้อง สิ้นชีพนะในวันนั้นนั่นเอง แล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตฉะนั้นท่านทั้งหลาย ไม่พึงประมาทในชีวิตประจำวันหรือว่าการกระทำต่างๆนะมีสติสัมปชัญญะระลึกถึงความตายเป็นนิจอาตมานี่ระลึกถึงความตายทุกวันนะเพราะว่าเข้าไปก็เห็นนะความตายต่อหน้า ตลอดวัน อันนี้ก็ ก็ดีอย่างหนึ่งนะ ท้ายที่สุดแห่งการสัมโมทนียกถานี้ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยอานุภาพของ คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวะ เป็นเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย มีหม่อมราชวงศ์ช่อจิตบุญนาคเป็นต้นเป็นประธานให้ประสบแต่ความสำเร็จ ในชีวิตประจำวัน คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมและไซขอให้ความหวังนั้นความปรารถนานั้นของท่านเจ้าภาพและญาติโยมทั้งหลายที่ได้มา รับฟังแล้วก็ทำบุญในวันนี้จงประสบความสำเร็จ ทุกท่านทุกคนเทอญ